สวัสดีครับผมคำภาพาโชคนะครับนะก็ได้มา ตามตัวเด็ดตัวดีนะครับที่วัดกุดแฮนะครับนะ มาเบิ่งว่าพอเปิดเพิ่นสิฝัน ความฝันของพ่อเปิดนะครับนะ
ที่วัดนี่เหรอ
แห่มาเป็นงานศพไปดูเป็นงานศพ
เหรอ
เดินไปดูเป็นงานศพผู้หญิง
อ๋อ
งานศพผู้หญิง
งานศพผู้หญิงแล้วก็ที่ศพเขาเขียนว่า อายุ คนตาย59ว่างั้นอ้าว้
โอ 59เลยเหรอ
เขาบอกชัดมากเลยเขาบอกชัดเจนเลย
โอ้ฝัน งวดก่อนก็ฝันไปดูที่หลังของปู่
นั่นไปดูหลวงปู่โชติ
ก็ 59อีก
นั่นอะไรไม่รู้ตักบาตร3
คื
อันตักบาตร3 ขัน
นต่อมาก็ฝัน59อีก
นั่นแหละเป็นอย่างนี้เหมือนกันเมื่อคืนชัดมากเลยว่าศพอะไรเขาแห่มาคนเยอะเดินตามกันมา
ครับผม
ผมก็เดินไปดูที่ศพ แล้วปรากฏว่าเขาเขียนที่ป้ายอย่างเนี้ยเขาเขียนว่า
อืมอืมอืม
คนตายอายุ59 ปีว่ากันอ้าว
เออ
อ๋อครับ
ชัดมากเลยเมื่อคืนนี้ชัดจริงเมื่อคืนนี้ชัดแบบ
โอ้โห ฝัน ซ้ำๆอยู่ 5995นี่เนาะ
ติดตาเลยใช่ใช่ เมื่อคืนนี้ติดตามากเลยชัดเจนเลย
ครับผม
ติดตาเป็นคนแห่มาเพียบเลยนะแล้วก็คนตายเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
คนตายเป็นผู้หญิง
อ้าวถ้าเป็นผู้หญิง
ตีเป็นหยังครับ
ก็สี่ที่
สี
อ๋อ
่
มันก็มีสี่
คนตายเป็นผู้หญิง
สี่ห้า เออ4 40แล้วก็ 59เนาะ
แล้วก็ ไปดูอ่ะมันเป็นสีมันเนี่ยผู้หญิงตายแล้วก็ไปดูที่งานศพแต่เขากำลังจะขึ้นไปเมรุเผาไปเดินเต็มเลย
สอง โอ้ เออใช่ใช่
ว่าอะไรวะโอ้เขาเขียนว่าคนตายอายุ59งั้น
โอ
อ๋อ
้ 59 เอาละครับพี่น้องคุณผู้ชมนี่5995ด้วยพี่น้องเนอะแต่เปิดฝันต่องวดต่อเนื่อง3
ชัดมากเลยนะเมื่อคืนยิ่งชัด เมื่อคืนยิ่งชัด
วันซ้อนนะพี่น้อง
โอ้เมื่อคืนยิ่งชัดมากเลย
ครับผม
ยังนึกในใจว่าเอ๊ะทำไมชัดแบบนี้นอ
ชัดแบบนี้ก็ลอตเตอรี่จัดแล้วพี่น้องเอามาเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อกี่ใบแล้วตะเปิดจัดกี่ใบแล้ว
ทำไมชัดแบบนี้นอ
โอ้โห
โอ้
โอ้แต่เปิดจัดแล้ว
โห เอาละครับพี่น้องผู้ชมนี่
ทำไมฝันชัด
จัดหนักไปแล้ว
ทำไมฝันชัดแบบนี้นอชัดเจนมากเลยการฝันนี่เอ้ยทำไมชัดเจนจริง
ครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ตะปืดจัดไป3 ใบ กันแล้ว
ท่านผู้ชม
อ๋อสี่ใบแล้ว
อ้าว โอ้สี่อ้าว4 ใบแล้วพี่น้องอ้าว
ท่านผู้ชม
อ๋อ
นะ จัดหนักจัดไปแล้วพี่น้อง ก็คือฝัน
ท่านผู้ชมแหละ
ติดกัน2 มือ3 มือซ้อนแต่จะ5959เขาจะปืดเนาะ
ได้ตัวเดิม
ตัวเดิมอยู่เหมือนเดิม
ขอเชิญให้ท่านที่เอาชุดใส่ไก่มาข้างในได้จ้ะ ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
ขอเชิญท่านที่เอากรงใส่ไก่มาข้างในได้นะ
จะไปหาพระอาจารย์ไปนั่ง คุยกับพระอาจารย์กันต่อนะพี่น้องเนาะว่า พระอาจารย์จะเตรียมกันจะคง
ไปนี่นะไปเอากระดานไปลบเมื่อเช้าเย็น
นี่นะครับ รอบๆวัดกุดแห่เด้อพี่น้องนะครับนี่วัดกุดแห่ ชมบรรยากาศรอบวัดก่อนนะครับ แต่เปิดเพิ่นกับเราก็ฝันละ ให้ฟังแล้วนะครับ ฝันอยู่2 วัน 3 วันก็ได้แต่59ครับแต่ฝันเห็นผู้หญิงตายเด้อพี่น้องเด้อ ตายนี่ผู้หญิงตายน่าจะ40ครับ40และ59ครับแต่เปิดเราก็จัดไป4 ใบแล้วครับ ลอตเตอรี่นะครับเนาะ นะครับเนาะ ตาปะขาวครับ ศาลปู่ชีตาปะขาว เดินไปที่ไหนก็ วัดกุด แห่นะพี่น้องเนาะ มีแต่แข่นะครับเด้อจระเข้ครับ จระเข้ตัวใหญ่มากครับ ปื๊ดเราก็เล่าความฝันแล้วเนาะ ฝันได้5995เด้อ FC สุปุทุกคน ทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะแต่เพื่อนเราก็ได้ รีบ จัดมาแล้ว5ใบ4ใบเด้อพี่น้องเด้อ59เด้อแต่เปิดฝัน ดี 2-3 วันเลยพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วเนาะ FC ผู้ใหม่เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อ กด1ไลค์1แชร์ได้พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะ คนเก่าก็ เพียง1ไลค์1แชร์ให้กับทางช่องนะครับ ขอบบุญขอบคุณเด้อ FC สุผู้สุคน ให้ร่ำร่ำรวยๆปังๆเด้อ เที่ยงนะครับเพิ่นจังสิปล่อยเลขนะครับเนาะได้ยินว่าเพิ่นวางสั่น เที่ยงพุ่นละครับเที่ยงกลัวๆเพิ่นจังสิปล่อย ช่วงนี้แอด มินกะ ไปตาม ความฝันตะเปิดให้แล้วเนาะ ทั้ง <coughs> หน้าวัดก็มีแต่แขกครับประมาณ10กว่าตัวพุ่นละครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ จระเข้นะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่เนาะเราวัดเพิ่นเนาะ แอดอาจสิ ถ่ายทำบ่ดีหรือว่า ภาพบ่ชัดนะครับเนาะ ขอโทษขออภัย สุผู้สุคนเด้อ FC สุผู้สุคนเด้อ บางที่อาจสิวินนะครับแอดกัด ขอโทษนะครับที่เฮ็ดคลิปบ่ถูกใจ FC เนาะ ขอบคุณเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ พี่น้องเนาะ เสียงนกยูงก็ร้องแรงมากนะครับ นกยูง นี่ไก่ย่วงครับเพื่อนไก่ยวง ลบก็เริ่มลื่นดีเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ต้นไม้เนาะรอบวัดในวัดก็เต็มนะครับ วัดขึ้น โอ้นกยูงไปจอดรถนะครับเนาะไปจิกรถเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าปิดทองนี่นิ้ว
โอ้นกยูงคนไปจอดรถเนาะพี่น้องเนาะ
งวด57เนี่ยแม่นเลย งวดครับสวัสดีครับ งวด57สร้างงวดนี้มาเบิ่ง
เตะแล้ววะ
ตอดงกทีนึงแล้ว
ตอดแล้วมันว่า ตัวไหนล่ะพ่อ
2174
2174วะ
อ๋อ217
โอ้วนดีดอนวะ
มาใกล้ๆหน่อย
โอ้
ถ้าเดี๋ยววนเดี๋ยวผมไปใส่เขาใส่ดู
ผมไปใช้มันบอก
ครับงานครับถ้าเดี๋ยววนรถกันไหนเราอยู่แม่น
57เราได้
เราอยู่ไหนเยอะ
เราได้จักใบก่อนตั้งได้18ใบงวด57
ครับเนาะพี่น้องเนาะน้องยุ่งเนาะพี่น้อง
เจ๊ขั้นหนึ่งว่าอยู่ศูนย์แรงว่ากัน ครับ7089คนหนึ่งอ่ะ
โอ้ยบอกมันบ่
ออก
ครับ
07เพิ่นเนี่ย ปกติน่ะคุณอาจารย์กัน
ครับ
ห่างไล่เมื่อห่างรถมุตไล่กับไทยเทรถปัวปัวหมดเลย
ยังว่าผมกันแนบเห็นพอดี ตอดมกรถที่แรกผมอยู่
งานใหม่งานนี่หักครัวลงมา
เบิ่งคนวนวนไปวนมาแต่เบิ่งประดิษฐ์เจอีกวะ
จ้ะ
ครับผม
จับตาเบิ่งให้ดี
นกยูงวนหน้ารถเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นกยูงวนนอนแล้วเตะแล้วจิกนะครับเนาะ เลขรถชนเนาะนี่เนาะ อ๋อครับ นกยูงเตะทีนึงนะพี่น้องนะ
รถคุณพ่อพ่อ นกยูงตอดมกรถ ไม่ออก
แต่เก่านกยูงเตะรถเนาะพี่น้องเนาะ ตอดรถ ออกนะครับเนาะ
ตอดย่ำไปออกย่ำนะ
นะครับ นกยูงก็ย่างวนไปท้ายรถเลยแล้วครับตอด ป้ายรถก็2174เด้อพี่น้องเด้อ ครับคลิปนี้แอด ก็เสียไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เทิงได้ความฝันตะปืดเทิงได้ นกยูงเนาะพี่น้องเนาะนกยูงก็ไปเตะรถไปจิกรถเนาะพี่น้องเนาะ ป้ายทะเบียนก็2174เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจังพอกันไหมเนาะ พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเอา ทางแอดทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะเขาเนาะพี่น้องเนาะ เรียกกับธรรมดามีเขาไม่ลดเนาะพี่น้องเนาะ ก็คำว่าสวัสดีครับผมคลิปหน้ายังพอกันไหม